สวัสดีค่ะแม่แป้งค่
จ้า
สวัสดีครับแม่
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แป้งสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ค่ะ
ต้องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แป้งเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปที่สองค่ะ ของงวดวันที่
ครับผม
สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับผม
จ้า
นี่บ่เป็นความฝันของแม่แป้งเนาะครับเนาะบ่ได้แม่นความฝันของแม่แป้งแต่ว่าเป็นความฝันของลูกสาวครับผมเพิ่นโทรมาเว้าสู่แม่แป้งฟังเนาะครับเนาะลูกสาวนี่อยู่ไสครับคุณแม่แป้งครับ
ค่ะ สมุทรปราการค่ะ
โอ้เพิ่นทำงานอยู่สมุทรปราการเนาะครับเนาะเพิ่นโทรมาเว้าให้แม่เพิ่นฟังครับผมเพิ่นเว้าให้ฟังว่าจังไดครับคุณแม่ครับความฝันเพิ่น
ค่ะ
อ๋อจ้ะ อั่น ลูกสาวฝันว่าลูกสาวไปเที่ยวทะเลเนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
พอดี อั่น คลื่นทะเลนั้นมันเป็นคลื่นซัด ซัดมอไซค์เพิ่นลงน้ำทะเลบ่เห็นนะหายไปเลยเพิ่นว่า
อืมครับ
อืม
เพิ่นก็ไห้หารถน้ำมันไปหาจั่งใดก็บ่เห็น อั่น เขาเจ้าตำรวจน้ำก็หาให้บ่เห็นเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ไห้หารถ
ค่ะต้องขอโทษขออภัยกับเสียงรถเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างหนทางเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่า ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผมเพราะว่า
เพิ่นก็หา
คุณแม่แป้งเพิ่นขายกับข้าวอยู่ข้างทางใหญ่เนาะครับเนาะก็อาจจะมีเสียงรบกวน
อั่น
จักหน่อยครับ
ก็เลยลูก ลูกฝันลูกเลยโทรมาบอก คุเทื่อเพิ่นจะฝันเข้าเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ก็เลยอยากมาเว้าให้ฟังน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากซื้อก็เสี่ยงโชคเบิ่งก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็
ค่ะ
ครับ
อยากเว้าให้ฟัง
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเที่ยวทะเล
ครับ
จ้า
แล้ว
รถมอไซค์เพิ่นนั่นคลื่นทะเลมันซัดลงน้ำบ่เห็นหาย ไห้ร้องไห้เบิดคืนค่ะ
อ๋อ ฮ้องไห้นำรถเพราะว่าคลื่นทะเลนี่ซัดเอารถ
อืม
ล่ะแต่ว่าเป็นรถมอไซค์นะ
ลงไปในน้ำทะเล เป็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ครับ
แล้วตัวเลขล่ะคะที่สิให้กับเอฟ
ตัวเลขมันก็สิมี
ซี
มันสิมีเจ็ดข้างบนเนาะมีเจ็ดแล้วก็มีเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
เออ เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สองสามค่ะ
เจ็ดเก้าหนึ่งสองสาม
เลข เลขรถนะบ่คะเลขทะเบียนรถ
ค่ะ ข้าง ข้างบนมันสิเป็นเจ็ดนะคะ
ข้างบนเป็นเจ็ด
เป็นเลขเจ็ด
ค่ะ ข้างล่างนี่
บาดนี้ข้างล่างนี่เป็นตัวใดคะ
เก้าหนึ่งสองสามจ้ะ
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองสาม
ครับ
แต่ว่าลูกสาวก็มักสองสามนี่ล่ะ เก้าหนึ่งก็บ่เท่าใดนะเพิ่นว่าแต่ว่าก็ซื้อเนาะ
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสองสาม ครับ
อืม
บางหั้นเจ็ดเก้ามันก็ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะเก้าหนึ่งกับบ่ปานใดแต่เพิ่นมักสองสามอืมในความฝันของเพิ่นเพิ่นเว้าให้
ให้แม่ฟัง
แม่แป้งฟังค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันบ่ยาวเนาะครับเนาะ
เพิ่นฝันส่ำนั้นเพิ่นก็ร้องไห้หมด
ฝันสั้นๆ
อืม
หมดคืนล่ะ อั่น ตำรวจก็ไป ตำรวจน้ำไปหาจั่งใดก็บ่เห็นน่ะนะ
อืมเพิ่นฝันว่าตำรวจน้ำ
อืม
แต่เพิ่นเคยฝันเห็นรถเพิ่นที่ใดมันออกครั้งนั้นน่ะ
ไปหาจังไดก็บ่เห็น
โอ
นะค่ะ
อืม ครับ
้ค่ะ
ก็เลยมาเว้าให้แม่ฟัง เพราะแม่ซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ
ครับอืม
อืมค่ะ อายุ อายุของลูกสาว
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบเต็ม
ยี่สิบปีเนาะค่ะ อายุของลูกสาวเพราะว่าลูกสาวนี่ฮ้องไห้ในความฝันเนาะค่ะ
เออเออ
ครับ
ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ลูกสาวฮ้องไห้ในความฝันไห้อยู่เบิดคืนหาอยู่เบิดคืนเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
อืม
อายุก็ติดไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ความฝันของลูกสาวของแม่แป้งเนาะครับเนาะที่เพิ่นโทรมาจากสมุทรปราการครับผมมาบอกให้สู่แม่แป้งฟังเนาะครับเนาะ
จ้า
แอดก็มีโอกาสครับผม สาวหนิงกับบ่าวต้องพูดมีโอกาสมาติดตามแม่แป้งเนาะครับเนาะผ่านมาครับผมมาผ่านมามามาไทยมาถามเนาะครับเนาะมา
จ้า ผ่านมาก็เลยมาถามก็เลยเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ
ซื้อกับเขาวกับเพิ่น มาซื้อกับเขาวเพิ่นเพราะว่าคุณแม่แป้งนี่เพิ่นขายกับเขาวอยู่ข้างทางไงเนาะครับเนาะเปิดร้านขายกับเขาวเพิ่นก็ว่าลูกสาวเพิ่นฝันเพิ่นบอกโทรมาบอกสู่ฟังเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเที่ยวทะเลแม่นบ่ครับแม่แป้ง
ค่ะค่ะ
ละคืนทะเลซัดเอารถลงไปน้ำทะเล
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ค่ะบ่เห็นเลยนะหาจั่งใดก็บ่เห็นเพิ่นว่าตำรวจยังค้นหาก็บ่เห็นค่ะร้องไห้เนาะ
บ่เห็นเลย ครับ อืมครับ
ค่ะ
ในความโอ๊ย อั่นตื่นขึ้นมาแม่นฝันจั่งซี้นะก็เลยโทรมาหา
นึก อืม
อืม
แม่ตอนสายสายนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการน่ะค่ะ
ฝันคักฝันแน่ ฝันจนในห้องไห้เบิดคืน
ค่ะ
จ้ะเพิ่นฝันคุเทื่อเพิ่นก็เคยได้เนาะมันออกเก้าหนึ่งตอนนั้น
ค่ะ
อืม
เนาะ
อืม
ถ้าถ้าฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่
ออกทุกเทื่อแม่นบ่คะ
มักออกทุกเทื่อ
แม่นค่ะ
อืมเป็นผู้ที่ฝันแม่นพร้อม
ครับ
ตอนนั้นเพิ่นก็ฝันว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันอยู่ว่าเพิ่นก็ถูกเจ็ดเก้าอยู่เพราะว่ามัน
ครับ
อืม
เป็นเจ็ดข้างบนแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่อันนี้ดอกเพราะว่าแม่ก็ฝันเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นหมุนเอาในมอเตอร์ไซค์ของเพิ่น
แม่น
ครับ
ในทะเบียนมอเตอร์ไซค์
ค่ะเพิ่นให้หมุนเอาเด้อแม่เพิ่นว่าจั่งซี้แต่
ครับ
อ๋อค่ะ
ว่าแม่เพิ่นก็มาเบิ่งคลิปแม่น่ะแม่ก็มีเก้าเจ็ดเพิ่นว่ามันถูกกับของเพิ่นเพิ่นก็ถูกอยู่
อืมตรงกันอยู่เพิ่นนะ ครับ
ค่ะ
เพิ่นถูกลอตเตอรี่อยู่ว่าหั้น
ครับ
อืม ค่ะ เพราะว่าครอบครัวของแม่แป้งสิมีโชคเนาะค่ะ มีโชคคุณพ่อก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่
จ้า
คุณแม่ก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่
แม่น ลูกลูกสาว
คุณลูกก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่
ค่ะ
ครับ
เนาะค่ะ มีแต่ผู้ฝันแม่นๆ
จ้า
ครับ
ค่ะ
มีโชคมีลาภเบิดทุกคนครับ
พอลูกสาวนี่คันเพิ่นฝันว่าใดมันจะออกออกนะเกี่ยวกับรถเพิ่นนะ
อืม ครับ
ค่ะ
รอบนี้ก็มาอีก
รถเพิ่นก็คูณอยู่ออกตลอด
ครับ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็มักสองสามเพิ่นว่า
อืมมักสองสาม
ค่ะ
แต่ว่าคันเน้นก็บ่ฮู้เนาะก็
ครับ
อัน เอฟ ซี มักเก้าหนึ่งก็เน้นเนาะก็
ครับ
ค่ะก็แล้วแต่
ก็
เอฟ ซี เพิ่นสิมักเนาะค่ะ
หรือว่าเก้าเจ็ดมันสิมาอีกบ่ <laughs> บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
บ่แน่เด้อครับ
อืมค่ะ
อันนี้มันก็บ่แน่ก็หมุนไว้เบิดเนาะ
บ่แน่ครับ ครับหมุนหมุนเอาครับ
ค่ะ กะตัดกลับหมุนนำเนาะแม่แป้งเนาะ
ก็ จ้าจ้าลอง
ครับ
ค่ะกันไว้ค่ะ
เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลูกสาวนั่นเพิ่นมักสองสามแล้วล่ะ
ลูกสาวมักสองสามเนาะค่ะเพิ่นให้เน้นสองสามเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่น
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แป้งค่ะบ่แม่นแม่แป้งฝันค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยเนาะ
สาวครับ
<laughs> จ้าจ้า
ค่ะ
สาวลูกสาวครับ
ค่ะลูกสาวเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็โทรมาจากจังหวัดสมุทรปราการเนาะค่ะ
ลูกสาว
ครับ
ค่ะค่ะ
มาเว้าให้กับคุณแม่แป้งฟังค่ะ
ก็เลยมาเว้าให้ฟังเนาะ
ว่าเพิ่นฝันแบบนี้แบบนี้เนาะค่ะ คุณแม่ซื้อไว้นำแน่เด้อเพิ่นว่าค่ะ
จ้า
เพิ่นบอกคุณแม่เพิ่นค่ะ
จ้า
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับ
แต่มื้อคืนนี่แม่ก็ฝันว่าเขาเอาลูกน้อยมาให้เนาะ
หึ
อืม
แต่ว่าเลขแม่จะเข้าบ่ตอนนั้นเนาะ
ฝันว่าลูกน้อยมาให้ โอ้
อ๋อแม่แป้งฝันแต่ฝันสั้นๆ
ฮะ ฝันว่าอันเอามีลูกบ่มีเลขนะเอาลูกน้อยมาให้แม่
ค่ะ
อืม
แม่ก็อุ้มเอาฝันคืออันเก่าหรือว่า
ฝันเมื่อคืนนี่บ่คะ
เนาะ แม่น
แต่ว่าฝันสั้นๆบ่มีตัวเลข
อืมฝันสั้นๆ
บ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีแต่เอาลูกมาให้แม่ก็อุ้มเอาสิ
อืม
โอ
แค่นั้นล่ะแม่ก็รู้เมื่อ
้
น่าจะ
บ่มีเลขหยังดอก
คือบ่แม่นลูกจะเอา
อายุแม่แป้งจักปีคะ
มาให้บ่
สี่สิบหก
สี่สิบ
อายุแม่แป้งสี่สิบหกปีค่ะท่านผู้ชม แม่แป้งเพิ่นฝันล่าสุดเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า
เขาเอาลูกเนาะเขาเอาเด็กน้อยมาให้ <laughs> เอาลูก
มีคน
เอาเด็ก
มาให้
เอาเด็กน้อยเนาะค่ะ
น้อยมาให้
เอาลูกน้อยมาให้แม่แป้งแม่แป้งก็ได้รับเอาค่ะก็อย่าลืมติดอายุแม่แป้งไว้นำเพราะว่าคลิปแรก
ค่ะ ก็แต่ว่าหวย หวยแม่ก็สี่หกเนาะตอน
ค่ะเพราะว่าคลิปแรกเนาะค่ะที่มาตามแม่แป้งแม่แป้งเพิ่นฝันว่าเป็นผู้เฒ่าใส่ชุดขาวซักไม้คันเฒ่ามาเนาะค่ะ
ครับ
แม่นแม่น
มาบอกเลขแม่แป้งค่ะ มีเลขสองตัวนี่มีเลขสี่หกเนาะค่ะ
ค่ะ
สี่หกหกสี่แล้วก็สองห้าห้าสองเนาะค่ะกลับเอา
ค่ะ
แล้วแม่แป้งเพิ่นกะมาฝันล่าสุดเนาะค่ะ ฝันว่า
ค่ะ
มีเป็นผู้เฒ่าบ่คะแม่แป้ง
ค่ะ
เป็นผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยเนาะค่ะ
แม่น
มาให้แม่แป้งแม่แป้งก็ได้รับเอาอุ้มเอาเพิ่นว่า
อันก็เลยว่าแม่นั่นบ่ได้เอาดอกขายของเพิ่นก็บอกว่าเอาเอาเพิ่นก็ยัดให้จังซี้นะ
อืมครับ
อืมเพิ่นก็ญาติให้เลย
แม่ก็เลยอุ้มเลี้ยงไว้ทั้งขายของทั้งอันอุ้มลูกนั่นล่ะเพิ่นมันบ่
อืม ครับ
อืม
ไปเพิ่นบ่เอานะเพิ่นเอามาให้แม่จังซี้
อืม เอามาให้แล้วบาดนี้
ค่ะ ค่ะ
จังว่าเลขมันอยู่แล้วบ่แม่
สวยๆสวยๆจักหน่อยมาลูกก็โทรมาหาแม่นบ่คุณแม่โทรมาบอกความ
เนาะ แม่นค่ะ
อืม
ฝันสู่ฟัง
นี่ลูกก็โทรมาหาวังหันนี่ล่ะ
อืมครับ
ลูกก็โทรมาว่าแม่หนูฝันแบบนี้แบบนี้
เออ แม่น
อืม
ค่ะ
หนูก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สองสามบักหลายใบหนึ่งเพิ่นว่า
อืมครับเพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับ
อืมค่ะ
หนูมักตัวนี้ล่ะ
รถของเพิ่นเนาะครับเนาะ
หนูมักเลขรถหนูนี่แหละเพิ่นว่าเพราะว่าฝันว่าทะเลมันซัดเอาเข้าไปกลางทะเลหาเจก็บ่เห็นเพิ่น
ครับ อืม
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง
แต่ว่าเพิ่นก็ร้องไห้เบิดคืนเนาะ
ค่ะกะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ
ค่ะแต่ว่า
มักเลขตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับ
มันก็
ค่ะ
มันก็เป็น
ฝันคือว่าล่ะ
เป็นความฝันเนาะ
ความฝันเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
คุณแม่
จ้า
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอยากตีตัวเลขจากความฝันของแม่แป้งล่าสุดก็ได้เนาะค่ะ ผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้แม่แป้งค่ะ
จ้า
แล้วแต่ เอฟ ซี สิตีเนาะค่ะ แต่แม่แป้งเพิ่นบ่ได้ตีให้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่า
เพิ่นบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ
เพิ่นบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขเพิ่
ครับ
อืม
นว่าค่ะ
ส่วนมากมาตามความฝัน
ก็ มีแต่เป็นเลขเนาะ
หรือว่ามาตามแนวทางกับแม่แป้งนี่เพิ่นจะให้เป็นตัวเลขมาเลยครับผมบ่ต้อง
เป็นตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะ
ตียากเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็คือเห็นเป็นตัวเลขก็คือตัวเลขจ๋าๆครับผมแต่ว่า
จ้า
ฝันเมื่อคืนนี่แม่แป้งเพิ่นบ่ได้เห็นตัวเลขเพิ่นฝันว่าแต่มีผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้ซื่อๆเนาะครับเนาะแม่แป้งเนาะ
จ้าแม่ก็อุ้มเอาทั้งขายของทั้ง
ครับแม่ก็อุ้มเอาอยู่ครับ ครับ
เอาเล็กน้อยมันก็บ่ลงบ่หยังเล็กน้อย
ค่ะ
อืม
น้อยเนาะ
ครับก็เป็นฝันสั้นๆเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
อืมตะเฮาอุ้มใส่แอวได้
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังแล้วถ้ามักเนาะค่ะความฝันของแม่แป้งก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้เนาะค่ะ
ตีเอาเนาะ
ว่าได้เลขตัวใดเว้าสู่กันฟังค่ะ ค่ะแม่แป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีค่ะก็ให้อัน เอฟ ซี มีโชคมีลาภน่ะค่ะมันๆปังๆเด้อจ้าหมดทุกคนน่ะค่ะที่เขามาสะ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
รับชมสาวหนิงเด้อจ้าเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แป้ง
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของลูกสาวแม่แป้งค่ะ แม่แป้งนี่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าลูกสาวเพิ่นฝันว่าซั่นลูกสาวของแม่แป้งนี่อยู่สมุทรปราการเนาะค่ะ ฝัน ยามมื้อเช้ามาก็โทรมาหาแม่แป้งเนาะค่ะ ว่าแม่หนูฝันเพิ่นว่า ฝันว่า ขี่รถไปเที่ยวทะเล เพิ่นว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะไปเที่ยวทะเลแล้วก็จอดรถไว้เพิ่นว่าแล้วน้ำทะเลนั่นก็ซัดขึ้นมาฝั่งเนาะค่ะแล้วก็กลืนเอารถมอเตอร์ไซค์ของลูกสาวแม่แป้งนี่ลงไปในน้ำลงไปในทะเลเนาะค่ะ หายไปเลยเพิ่นว่าค่ะ แล้วลูกสาวแม่แป้งนี่ก็ฮ้องไห้เพิ่นว่าเสียใจเนาะค่ะ ไปหาเอิ้นคนมาซอยเอารถขึ้นมาก็เอาขึ้นมาบ่ได้ค่ะ เพราะว่าบ่เห็นเลยว่าสันรถมอเตอร์ไซค์นี่หายไปในน้ำทะเลเลยเพิ่นว่าค่ะ ลูกสาวนี่ฮ้องไห้ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาก็เลยฟ้าวโทรมาหาแม่เนาะค่ะเว้าสู่แม่ฟังว่าหนูฝันแบบนี้เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วแม่แป้งเพิ่นก็ได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นตัวเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ เลขตัวนั้นก็คือเจ็ด เก้าหนึ่งสองสามเนาะค่ะ เจ็ดข้างบนเนาะค่ะแล้วก็เก้าหนึ่งสองสามเป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ ที่น้ำทะเลกลืนหายไปเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็อายุของแม่แป้งค่ะ เลขสองโตวเนาะค่ะ อายุของแม่แป้ง สี่สิบหกปีเนาะค่ะสี่สิบหกปีเพราะว่าแม่แป้งเพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอาเด็กน้อย มาให้เนาะค่ะ มายัดเยียดให้เนาะค่ะแม่แป้งว่าบ่เอาบ่เอาเพิ่นก็เอายัดเยียดให้เนาะค่ะแม่แป้งก็ได้รับเอานำเพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็อุ้มขายของไปนำมือหนึงขายของมือหนึงอุ้มเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะในความฝันค่ะ แอดก็เลยต้อง ถามอายุของแม่แป้งเนาะค่ะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ อายุแม่แป้งสี่สิบหกปีค่ะ ค่ะแล้วก็สองศูนย์สองศูนย์นี่เป็นอายุของลูกสาวแม่แป้งเนาะค่ะ ลูกสาวแม่แป้งนี่ฝันว่าได้ฮ้องไห้เนาะค่ะ ฝันว่าได้ร้องไห้เนาะค่ะ เสียอกเสียใจเนาะค่ะ ที่รถมอเตอร์ไซค์นี่ถูกน้ำทะเลกลืนหายไปเนาะค่ะ แอดก็เลยต้องติด อายุของลูกสาวแม่แป้งไว้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนำเนาะค่ะ สองศูนย์สองศูนย์เป็นอายุลูกสาวของแม่แป้งค่ะ ค่ะ ส่วนเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ที่หายไปกับ น้ำทะเลเนาะค่ะ มอเตอร์ไซค์ที่หายไปกับน้ำทะเลเลขทะเบียนก็เจ็ด แล้วก็เก้าหนึ่งสองสามเนาะค่ะเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามเจ็ดเก้านี่มันออกไปแล้วค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดออกไปแล้วเนาะค่ะ ก็สิเหลือ หนึ่งสองสามเนาะค่ะ หรือว่าเก้า หนึ่งสองหนึ่งสองสามถ้าเลขสามตัวเนาะค่ะ ถ้าสองตัวก็ตัดเลนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองสามสามสองหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะค่ะสิตัดเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ ตัดตัวนั้นเนาะค่ะ ตัดกลับหมุนนำค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องตัดกลับหมุนนำเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของลูกสาวแม่แป้งค่ะ แต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับ ลูกสาวแม่แป้งหรือว่าแม่แป้งเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ